ตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตร
ตรง ผมร้อยตำรวจโทธนเมธธีระทิติชัยภารองสารวัตรกองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรได้นำราชการตำรวจทหารฝ่ายปกครองชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านทุกคนทุกเส้น
ที่ 25 ธันวาคม พศ 2559 ถึงวันที่ 3 มกราคม พศ 2560 เป็นช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ พศ การส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หรือจัดงานเคาน์ดาวน์ในหลายพื้นที่ ซึ่งอาจทำให้กลุ่มมิจฉาชีพก่อเหตุอันเกิดความไม่ปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของประชาชน
การพิธีปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติด ห่วงเทศกาลคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2560 เป้าหมายในการระดมกวาดล้างในครั้งนี้ คือ 1. ป้องกันและปราบปรามการผลิตเกี่ยวกับยาเสพติดทุกประเภท ติดตามขยายผลจับกุมเครือข่ายยาเสพติด และยึดทรัพย์ผู้ค้ายาเสพติดรายสำคัญ 2. ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมเกี่ยวกับชีวิตร่างกายและทรัพย์สิน 3. ป้องกันและลดอุบัติเหตุ ช่วงเทศกาลปีใหม่ ในการปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ ขอให้เจ้าที่ตำรวจทุกนาย ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขุมรอบคอบ ยึดถือตัวบทกฎหมายและคำสั่ง
หมดเอาตรง ไปจับเลย
รถของเจ้าที่ฝ่ายปกครองนะครับ พอตั้งรถขบวนรถเสร็จ
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนใด เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส วันเป็นวัน ตำรวจไทย
แถวด้านหน้าเลยนะครับ
ที่บ้านไม่มีอะไรแล้วที่เนี่ย ปีใหม่ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย เขาดาว